ได้ไหมลูกข้อที่3นะ ข้อที่3ครูเฉลยก่อนก็ได้เนาะนะ โจทย์บอกว่านะ ทีมฟุตบอลเด็กดีนะลงแข่งขันนะชิงถ้วยเยาวชนทั้งหมด24ครั้งโดยชนะมากกว่าแพ้6ครั้งนะ เพราะฉะนั้นอยากทราบว่าจำนวนครั้งที่ทีมฟุตบอลเด็กดีแข่งชนะว่าเป็นเท่าไหร่โอเคไหม
thegurufirst ครูเฟิร์สเองครับ
คราวนี้เนี่ยเราก็สมมุติอย่างนี้เลยนะแข่งขันจำนวน4ครั้ง จำนวน24ครั้งนะ24ครั้งนะลูกนะแล้วก็นะแข่งชนะนะไม่รู้กี่ครั้งใช่ไหมให้เป็นตัวแปร ให้แข่งนะ ชนะนะ x ครั้งนะแข่งชนะ x ครั้ง โอเคไหมครับ เขาบอกว่าเนื่องจากว่าแข่งแพ้แข่งชนะมากกว่าแพ้6ครั้งใช่ไหม เพราะฉะนั้นแข่งแพ้กี่ครั้ง แข่งแพ้ คือถ้าชนะ x ครั้งใช่ไหมลูกนะแข่งขันกัน24ครั้งชนะ x ครั้งเพราะนั้นแข่งแพ้กี่ครั้งก็แพ้24ลบ x ครั้ง นะ x ครั้งนะ โอเคไหม24ลบ x ครั้งนะ แต่ว่าโจทย์บอกว่าเนื่องจากว่าชนะมากกว่าแพ้6ครั้งนะชนะมากกว่าแพ้ชนะ x ครั้งแพ้24ลบ x ครั้งใช่ไหม ชนะมากกว่าแพ้6ครั้ง6ครั้งนะ เพราะฉะนั้นนะชนะก็คือ x แพ้เมื่อกี้เราได้คือ24ลบ x เท่ากับ6เข้าใจไหมลูกนะก็คือแก้มาจากสมการตัวนี้เลย นะเห็นไหมข้อเนี้ยข้อสอบสสวท คราวนี้เราพอเปิดวงเล็บนะลบคูณบวกตรงนี้ไม่ต้องกลับเครื่องหมายต้องกลับเครื่องหมายนะตรงนี้ไม่มีเครื่องหมายคือบวกนะลูกบวกคูณลบเป็นลบลบ24ลบคูณลบเป็นบวก x เท่ากับ6โอเคไหมลูก คราวนี้ข้างหน้าตรงนี้ x เป็น1ตรงนี้เป็น1นะ x บวก x เป็น 2x เข้าใจไหมลูก ไม่งงนะตรงนี้เป็น1ตรงนี้เป็น1นะ x บวก x เป็น 2x เท่ากับ6คราวนี้ลบ26เราก็ย้ายมาลบ24เนี่ยย้ายมาเป็นบวก24นะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า 2x 6บวก24เป็น30 x เท่ากับ30หาร2นะ x คือ15ครั้งนะ15ครั้ง ข้อนี้ตอบนะเด็กดีชนะกี่ครั้งตอบ15ครั้งเลยตอบ15ครั้งเข้าใจไหมลูกนะ
thegurufirst ครูเฟิร์สเองครับ